ไปครับก็สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาว YouTube นะผม แม่ก็พบผมช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะ คลิปนี้นี่พารับชม KOMATSU นะครับ พี ซี ร้อยสามสิบนะครับแม่รุ่นสิบนะครับ โอ้ ล้มไม้ยางนะครับ ล้มไม้ยางพารา ตอนนี้ก็ติดหัวคีบนะครับตอนนี้ หัว คีบไม้ รุ่นสิบแน่นอนครับกันนี้ร้อยสามสิบ ตอนนี้ก็ล้มไม้นะครับระวัง สิบล้อไม่มานะครับ ก็มาแล้วครับหนึ่งกัน ไม่อันตรายจริงๆครับ เราหามุมให้ดีก่อนนะ กิ่งไม้มันผุเยอะนะครับ เนี่ยครับ KOMATSU นะครับ ตอนนี้ก็ ระหว่างรอรถดำนะครับก็ต้องคีบไม้รอนะครับเออต้องล้มไม้รอนะครับ แต่ย้อนแสงนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เราไปอยู่หน้าไม้ที่ก็ล้มไม่ได้นะครับ ต้องดูไม้ด้วยนะครับ เกิดอันตรายได้ ไอ้หนุ่มซามูไร ลูกเรื่องไตนะครับ KOMATSU PC ร้อยสามสิบนี่ ใช้เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ของ KOMATSU เองนะครับ ปั๊ม KOMATSU ช่วงล่างนี่ล้อเลอร์เจ็ดลูกนะครับ ล้อเลอร์เจ็ดลูกแกเรีย หนึ่งลูกนะครับ แกเรียนี่น่าจะหนึ่งลูกนะครับข้อมูลก็เรายังไม่ชัดเจนแน่นอนนะครับ แต่ก็พูดคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นี่มีกล้องหลังด้วยนะครับ มีกล้องหลัง น้ำหนักก็ สิบสามตันนะครับประมาณสิบสามตันครึ่งนะครับไม่เกินบอกลบ ล้มไม้แล้วก็คีบไม้ใส่รถด้วยนะครับ บรรยากาศก็เช้าๆนะครับ เนี่ยครับอันตรายนะครับเราต้องหลบนะครับ ต้องดูหน้าไม้ด้วยนะครับไม่กิ่งไม้พุกมันเยอะนะครับ นี่แหละครับปกติก็ก็ชอบใช้ร้อยสามสิบนะครับร้อยสามสิบร้อยสามห้านะครับหรือว่าร้อยสี่สิบนะครับในการคีบไม้นะครับ ในปัจจุบันนี้นิยมใช้รถขุดขนาดกลางนะครับมาใส่หัวคีบไม้นะครับ โอ้ดูครับแหม คลิปนี้นี่ถ้าย้อนแสงต้องขออภัยนะครับเพราะเราต้องวิ่งหลบนะครับ ไม่ดูนะครับผลักแบบสบายๆนะครับ ไม่ก็เป็นการล้มช่วงฤดูฝนนะครับ กับทีมงานเทพเจริญทรัพย์นะครับ ทีมงานนี้นี่เราก็ไปตายรูบิโตโบนะครับเอฟ หกมาแล้วนะครับร้อยสามสิบนะครับ โอ้โห ไม่หามุมตายยากนะเพราะว่าเราต้องหลบไม้ด้วยนะครับ ไม่ฝังกันตะมานนะครับ ไม่ไปฝังกันตะมานของ คนขับนะครับ ไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งไทย ญี่ปุ่นนะครับ แหมแปลงนี้นี่ล้มตั้งรถแม็คโครรถแทรกเตอร์นะครับ แหมแปลงนี้นี่ก็ไม่ตัดมานานแล้วนะครับยางครับ แปลงนี้ก็จะรกนะครับ แม่ดินนี่อันตรายนะครับดินแบบนี้ เพราะว่าฝนตกนะดินมันน่วมนะ แม่รกนะครับป่ายางนี่นี่หยุดมานานนะครับก็ไม่ตัดนะครับ มันรก ที่มานี้นี่ตำมานแต่จะจะโอ้ไม่ตกกุดคูนนะครับตัวนี้ ลมเป็นแถวกู้นะครับ กับติมานเทพเจริญทรัพย์ เห็นว่ากับเมเดียสุนีอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราพยายามไปตายนะครับเราตายกันนี้ก่อนนะครับ กับ KOMATSU แหมเดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาพูดถึงกันคลิปหน้านะครับรายละเอียดรถนะครับ คลิปนี้นี่เราก็พูดถึงรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ นะครับมาอยู่มุมบนมุมไกลกันบ้างนะครับ นี่เข้าไปอยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่ด้านหลังนี่ย้อนแสงนะครับ มาดูมุมไกลๆกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ให้ดูนะครับต้นใหญ่ๆนะครับ ไอ้ล้มลำบากนะครับต้องดูให้ดีนะครับ ต้องดูไม้ดีนะครับ อันตรายนะครับ ต้องเกี่ยวให้ติดด้วยนะครับเออ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะหลุดได้นะครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ ครับโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ